โรงเรียนนี้คือโรงเรียนที่ลูกชายเรียน อ่า โรงเรียนบุญเบง เสียเสีย โรงเรียนของ <coughs> โรงเรียนของคนจีนเรียน ก็รวมภาษาของ ภาษาแขกยาวี โรงเรียนจีนกับโรงเรียนภาษาแขกยาวี ทุกๆลูกทั้งสามคนจะเรียนอยู่โรงเรียนนี้ ทุกๆเช้า ทุกๆวันจะมารอรับลูกอยู่โรงเรียนนี้ แถวต้นไม้แถวนี้ ที่มาเลเซียนี้เขาจะเรียนกันครึ่งวัน อ่า ตอนเช้านี้ปหนึ่งปสองปสามเรียน อ่าปหนึ่งปสองปสามเรียน เข้าบ่ายโมงถึงบ่ายสองโมง แล้วปห้าปสี่ปห้าปหกนี่เขาจะเรียนภาคเช้า เพราะว่าเด็กๆปหนึ่งนี่จะตื่นเช้าไม่ได้ เขาเลยให้เรียนอ่า ตอนบ่าย